ยังกินทำนะฮะ บ่
ผัดกล้วยเหร
เอาแม่นบ่ สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบพี่น้องจ้าหังกันมาจากจากโรงเรียนไปรับเด็กๆมานั่นเอง
สบายดีพี่ สบายดีพี่น้อง
มาฮอดกับมีเมนูกินแล้วพี่น้องก็สิเป็นเออเมนูข้าวผัดเจมาลาเพิ่นผัดตั้งแต่
ผัด
เอ่อมื้อเช้าผัดไปแจกเด็กนักเรียนพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาแปลกแน่จักหน่อยพี่น้องหลังจากที่ห่างหายไปมื้อหนึง
มื้อเช้า
มาอยู่กับเด็กๆพอได้ทรงผมทรงใหม่ รำ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงสบายดีป้า
สบายดีป้าลุง
บ่
ลุง
ทรงผมเจ้าคือเท่แท้อันน่ะ บ่ ให้กับลูกลูกหมาจิงจอก
วัตถุเลย
พี่น้องจ๋า
คนจะมาโลก
บ่มีซื้อผมมาให้ใหม่เอาทั้งนั้นเป็นเป็นยังทำแล้วนะสองโตนะ
เป็นยมทูต
ยังมาทูด
ยังบ่โดนมีเขา
แม่ดอกคอเป็นงัวกระทิงอ่ะ มีหอดเขาพุ่นนะ
บ่แม่น ยมทูตมันมีผม
ซื้อมาใส่เล่นๆพี่น้องจ๋าห้าสิบบาทบ่ฮอดห้าสิบบาทซ้ำ สี่สิบห้าบาท เนาะ มากินกิน มากับเด็กบริยังของฝากพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นกล้วยสาบกล้วยทอืดซุกกล้วยสาบซุกแซ่บ
อ ม
อ่ะกิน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  ซีมึงดูข้าวผัดหมูเจมาลาเพิ่นน่ะแซ่บอยู่ เอ้าคนใครล่วง
อืมผมไข่
อ่ะเบิ่งโจเจ้าของแน่น ในกล้องในงามอยู่ทำ อ่ะเจ้าคือมาคือข่อยแท้
เอาผมคือกัน
เอา ให้ก็เป็นอ่าพ่อกับลูก บัดสองโตมันเขาคือกันได้อทำ
เรื่องมาสู้
เอาเขาติดแก็บเลยนะตั้งนั้น อืมคอยเบิ่งจะได้ขอกับบ่ได้ว่ายมมาทูตได้ทำ
ว่ากระทิงบ่
เพราะว่าเพราะว่าปีศาจ
เรามาดูเอา
บ่มีบ่ได้มามื้อหนึงพี่น้องเมื่อวานนี่กับมื้อนี้ก็ ขึ้นเหนือก็ลงมา นอนมาฮอดวังบ่าย แล้วก็ไปรับเด็กๆมากะบ่ายสามโมงครึ่ง เด็กๆเลิกเรียน เขาโรงเรียนรอบบ่าย
แข็ง
แซ่บอยู่ทำ
แข็ง
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิไปลงแปน ไปยามป่าว่าซั่น พ่อเจ้าลงไปใส่หมองพ่อลองทำลงไปใส่หมองให้แฟนหลังเด้อ อืม พี่น้องกล้วยสาบนี่แซ่บเพราะมันเป็น กล้วยสาบเหลืองอะนะกล้วยสาบสุกอะแล้วเขาเอามามาสาบมาทอดนะมันสิแซ่บ
กินน้ำแน่กินพี่จ้า
เอาแดดก็มาแล้วที่นี่
โอ้ยทรงผม
แดดอะไร
เอาแดดมา
สมัเทแท้นั่นน่ะ สบายดีพี่น้องแดดช่องละ
ไอ้เฮาเจ้าคือหยังแม่
เพราะว่าแกออกมาจากถุงพี่น้องบ่มี
ยมทูต
ไผคือยังมาถูก
ใส่เอา มันใส่จังไดอันนี้มันเกินผมมันคือมันซี่ตรงกลาง น้องถามว่าแม่ก็ใส่แบบนี้บ่สัตว์อ๋อก็เลยคิดได้ว่าเอาก็ใส่แบบนี้ตอนแรกก็หันมาแบบว่า
ปิ่นมาทางข้างพี่บ่
ปีนมาปีนมาแบบนี้เอาผมมันคือแบบนี้ น้องทำเนื้อเขาใส่แบบนี้อยู่สั่น
เอาเห็นในโทรทัศน์นะครับนะ
แสดงว่าน้องทำเคยเคยเห็นหรือเคยใส่
เคยเห็นในโลกทัศน์
เอา
เคยเห็นเถอะ
เขาใส่แบบ
เจ้าเขาใส่แบบนี้เขาสิบ่ว่าเขาเป็นฝรั่งบ่ทำคือฝรั่งเยอะ
เขาชื่อว่าเป็นหยังเป็นหยังคือหยัง คือหยัง
คือเท่เอาเท่
เท่บ่
กูเจ คือเท
น้องทำว่าเท่
ตอนนี้ไงเขาซอยเลยนี่
คือยมทูตว่าจะเธอนี่
บ่ดอกทำเคยเบิ่งไปบ่ได้เบิ่งมาน่ะบ่ได้บ่ได้บ่ได้คือเท่ได้ทำ
ว่าอาย ยมทูต
คือบ้านี่
เยอะบ่ครับ
มันยืด มันมันมันบ่ได้เป็นผมอ่ามันเป็น
เป็นไหม
ไหม ไหมเนาะไหม
สบายดีป้าลุง
เอาน้องเมยก็เลิกบอกเมย
แล้วก็เลิก
มาแต่
อันยำมา
เอากินข้าวผัดนะอิ่มแล้ว
เอาน้องเมยก็ จักว่าอยากใส่คือเขาบ่จักพุ่นเมย อยากว่า ใส่ไม่รู้อันสีอันสีลุงนะแม่ บ่มีเห็นอ่าเด็กๆมักใส่
มันใช่แล้วแหละ เก็บไว้ดีๆลูกไม้หยอง
บ่มีซื้อมาอันอันแรกมาสี่อันพี่น้องอันที่เป็นสีลุงนะ
บ่ต้องให้ทีมตัวที่ได้เชื่อเขาเก็บอยู่ในห้อง
ก็เลยมื้อนี้ไปผ่านไปหม่องเก่าก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกทรงใหม่แต่มันก็จะมีหลายทรงกว่านี้ได้ทำ ทรงแบบแปลกๆกว่านี้ก็มี เนาะ
คือตลาดบ่
อันอันใส่ใส่เจลมันจังแข็งทำ เอา คือมันแนมเบิ่งกันนะใครก็แม่นนกกระซุ่มแท้บัดนี้ <laughs> นกปกบ่
หก
โอ้
ปกปกปกนี่ นกที่เอา อันนี้ก็ซื้อมาเพิ่มสอง อันเก่าแล้วมันสี่แล้วบัดนี้ผู้ใดก็อยากใส่บ่พอกันแล้วซื้อมาเพิ่มสอง
เอาเร็ว มันเรียกเขามาโต
เขาก็ได้ชงใหม่มา
ไอ้หมู อืม
นั่งดีๆมา
แล้วเขา
ตรงๆ กล้วยสาบกล้วยสาบเนี่ยมันสิหวาน เขาเจ้าบ่ได้ใส่น้ำตาลในกล้วยสุก
มีแต่แขกทั้งนั้น
มันอ่าเข้าไปทอดแล้วมันมันหวานออกเปรี้ยวๆนิดๆรสชาติกล้วยสุก
แซ่บเนาะออกหวาน
มันก็ ตรงหาพันเก็บ ก็เลยเชื่อคล้ายๆคือชุ่มไม่ใช่เห็นแล้ว กินแล้วแม่ข้าว
ชมชม คือกล้วยเบรกแตก
เรียบวง
กล้วยหก
ยังยังเนาะ
กล้วยเหลืองๆเขามาทอด
ฮะก็มาแต่โรงเรียนครูแฝดยังบ่ในเมื่อซ้ำ อาจะขึ้นแน่เบิ่งคอยดูแต่ทำ เฮาคือกันบ่
แม่มืออื่นมาไปบอกว่าคุณคุณมันกลัวไปนั่น เปิดเจ็ดโมงครึ่ง
ถ้าเคยเจอมันคืออย่าง
เจ็ดโมง
คือหยัง
ครึ่ง
เราบ่ได้เข้าเฮียนตอน
คือลิงบ่
บ่ได้เข้าเฮียนมื้อนะ
อืมเอาปุ่มไปหาใจกวด
น่ะแน่เบิ่งเขาแล้วคือปีศาจนี่
ใส่ชุดนักเรียนไป ต่างๆ
ถ้าบอกก็เคยง่วงเลย
เอาไก่ เบิ่งไปเบิ่งมาคือไก่งวงเลย
เลยคือหยังเธอทำ
คืออยู่มาทุก
คือยมทูต
คือยมทูต
ยมโทษแบบนี้บ่เจ้าเห็นในถ่าย
เขาบอกเลยหัด
เบิ่งในหนังยมทูตมีเขาสื่อแม่นบ่อ่ะอันนั้นอันนี้กินเยอะ
บุมบุรีนะบุมบุรี
บ่แม่นลิ้นจี่
ลิ้นจีบุกบุรีมันมีคนลงมาใส่ฮะมันขี้ฝุ่นมาเช็ดหามันเช็ดหามันขี้ฝุ่นมือนะ
ใช่นะจุกปะ มื้อนี้อามาลาไปแจกของไปแจกข้าวเอ่อนักเรียนคนละบ้านพี่น้องบ้าน
นะดู
ใกล้ๆกันนี่แหละแต่ว่าพื้นที่บ่ได้บ้านนี้
กระเสือ
มาแล้วเพิ่นก็จงไว้กินสองกล่องมวยทั้งเลิกบ่กินแล้วทำ
คือตัวสุดท้ายแล้ว
กินแล้วให้พระใส่ส่วนนี้ลงงมป่าเลยจักป่าเต้นขึ้นโคกโคกบ่จักบ่ต้องจับเพราะมันคิดว่าเป็นยมทูตเด้มันคิดว่าเป็นยมทูตมาเอาชีวิตมัน
กินยัง
แม่มาได้แม่
จ้าเอทำไม
มัน
หมา
พวกเธอหัวแดงหัวทองหัวเขียวหัวเขา
หมา หมาเห่า
โอ๊ย
เอาคุณแม่คุณแม่แปลกบ่
โอ้ยเฮ็ดหยัง
คิดว่าเจ้าเจ้าของอยู่ในอัน
บ่
บรรดาลูกลิง
สบายดีจักแม่นหยัง
ยมมาทูตยมทูตใส่หัวยมทูตสวัสดีเจ้าค่ะสบายดีพี่น้องปกไปบัสกุลทุกคนเจ้าค่ะแหมเอาคืออันหยังอันนี้คือสุดอันหยังอันนี้
อืม สุดอีหยังสุดมาใหม่
ฮะคือยมทูตแท้ยมทูตมารับตัวเธอไปไปไปลงนรกฉันเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
เออ เอาเอามาได้นะลูกนะลูก
เวลาของเธอหมดแล้วไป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 ลงนรกฉันเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
กล้วยกล้วยคืออันคุณซี่ทอดนั่นนะ
เวลาของเธอหมดแล
มันคือหวาน้หวาน
วกลับสบายดีอีกรอบเจ้าค่ะ
เขาเอากล้วยสุกทอดนะ
เขาบอกว่าไปลงนรก
เอาคุณแม่ไม่ใส่คือบ่เห็นหน้าไปทางกันมา
มาให้มันเก่าก็
กินอีอ่ะโอ้ยอาหารว่างพอดีเลยเจ้าค่ะไปเมื่อยมา
อืม
แม่
ข้าวผัด
มา
มันคือแข็งหัวบอยใจดีน่ะบ่เคยอันหนึ่งข้าวเจ้าแม่เอ้ย
จะไปเฮ็ดอะไรฮะ
หนึ่งแล้วบ่แซ่มาผัดโลด
เอา
เขาต้องหนึ่งแล้วไปแช่น้ำแช่น้ำแล้วก็มาหนึ่งอืม
แพง
อืมบ่ยากเพิ่นให้เอาไปต้มเถอะเจ้ต้มให้มันแบบสุกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปนึ่งน่ะบ่ต้องไปอ่ะแช่น้ำหยังเลยแบบนี้
เรียกว่าต้มบ่วันมื้อน
อืมต้มขึ้นแม่ว่าแล้วไปนึ่งอ่ะ
คือมันมื้อนแล้วก็เอาไปใส่
ต้มมันมันมืดแล้วไป
มันยังพู
หวดโลด
ล่าง
ถ้าหนึ่งแช่น้ำน่ะมันยากหลายขั้นตอนหนึ่งแช่หนึ่งแช่
มันละพงไหน มันพงเป็นเฮ็ดนั่นน่ะ
ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นนะมันอันนั้น
ใส่กระอุ่นนะพี่น้อง
ต้มมัน
อ่ะมันอุ่นหัวตอนยามหนาวแบบนี้นะ
แม่น ในช่วงเอียงจุ
ทรงยังทำเฮาเนี่ย
ไปจะปิ้งแซ่บ
ทรงนกกระจอกเทพอันนั้นทรงยังไง
ยูมาทู
ยมมาดู อันนี้ได้ทรงยังไงนี่ หึ หัวสีลุงไอ้ทรงหยัง
อหย่าง เงาะหยังนี่
เงาะป่า
เงาะปลาเงาะเถื่อน
ทรงกระโปรง
ตรงกระโปรง
จง
อาหาร ให้คุณแม่ใส่เจ้าละเทพประจักษ์
โอ้
ทรงหัวเหลือง
ไม่ใช่คือหมัดผมมันเนี่ย
นั่นก็
<laughs> มันยาวเลยได้เราก็เริ่มมัดแล้ว
ไปมันเลย
ว่าอยู่ ว่าตอนที่บ่เละบัดนี้
นั่งกินอาหารว่างจ้ะครับพี่น้อง
อากาศหนาวพี่น้องมันนี่หนาวเมื่อวานนี่อยู่พี่หนาวอยู่เมื่อวานหนาวหนาว
ลมหนาวหนาว
อยู่พุ่นนะทางเหนือน่ะ
ที่หนาวเออเออเย็นเย็นรอบเด็กนะ
น้ำหมอกตกซ้ำกับ ฝนพุ่นแล้วย่อยราคาปกเป็กปกเป็ก
รอบเด็กนะเย็นลีเย็นแบบ
เนาะ อันทางภาคเหนือแล้วว่าแถวภาคอากาศที่ว่าติดภูเขาอ่ะ น้ำหมอกจะเป็นน้ำแข็ง
ไปทางไหนมาจะฮอดไปฮอดเหนือฮอดดาว
น้ำหมอกไปน้ำแข็ง
อ้าวเป็นเลาะ
ไหนฉันมีรถนะเขาจะเป็นละ จะได้ฮอดเหนือ
โลดโควิดอย่ามาเด้อ
อืมติดโควิดมาเด้อ
โอ้ย
ไปโลดแค่นั้นอย่าโควิดมาทำ
ให้ไปนอนเพื่อนใหม่เด้อ
จะเป็นนอนแทนบ่
นอนสีนอนเจ้านุ่มๆ
นอนเตียงเจ้าหนุ่ม
เอาเจ้านะ โควิดบ่มาเจ้าก็สิจะเข้านอนงานใหม่แล้ว เจ้าของเถียงเขามาแล้วเมื่อสองอาทิตย์แล้วบ่ฮะ
ๆสองเลยอย่างอาทิตย์หนึ่ง
สอง
กักเช้าสี่มื้อ
เอาเชือกออกมาหรือเปล่า
อีกอาทิตย์หนึ่ง
เช้าสี่มื้อครบเช้าสี่มื้อก็มา
เขาบอกโทรมาเงียบใช่ไหม
เราจะก็จะย้ายออกไปอยู่พุ่น เขามาอยู่เสียงเขาแล้ว
ก็คือกลับ
อืม
อีกอีกจะมือก็
เพื่อนดอก
อาทิตย์หนึ่ง
ยกของไปอีกแล้ว
อีกอาทิตย์หนึ่ง
เขาลงมา
ป้าเถอะ พอได้กักจนเงินเบิดนะคะจังสิปล่อยค่ะ
มากับมันมากักอยู่เฮือนอีกบ่
อยู่เฮือนอีกบ้านเช้าเราใครกักเฮือนอีก
เนาะ
ตัวงานอีกสิบสี่มื้อ
เคยช่วงเนี่ยโควิดมันบ้านอันนี้เด้ บ้านอะบองอะแบบมีคนติดเฮือนอันที่มีวงดนตรีที่มาในบ้านอันเดียว
อ๋อ
เฮือนข้างวัดเด้วงดนตรีเขาเอาไปเบิดบ้านแล้วเบิดเฮือนแล้ว
โตว่าเฮาอยากจ้างเขามาปีได้แล้วมาคืนเฮือนใหม่นั่น
อืมอืมอืม อืมเขาเอาไปเบิดเฮือนแล้วเพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะไปขอไปงานแต่งงานอย่างนี้แหละแล้วมีคนติดนะนะไปต้องเวียงพุ่น
อืมติดนำเขา
แล้วมาแล้วติดแล้วเขาเลยเอาไปเบิดครัวเลย
อืม
บ่มาดอกกูก็ย้านโควิด เรียกพ่อจ้า วัน
เดี๋ยวลูกชายมาก็สิให้กักอยู่บ้านแล้วเอาคุณแม่มาอยู่นาคือเก่า
ให้วันนี้พูดอยู่ที่โควิดบ่
เราเป็นมยมมาทูตปัจจุบันเราติดโควิด อืม มันจะเล่าเสียลูกนกกระจอกเทศหรือเปล่า
เอาไปแล้วแหละ นกกระจอกเลยสิเจอหัว
เอา
เกือบหัวกี่หัว
มันลอยหัว
แล้วลงไปงมป่าป่ะนะ
ไปไม่ลงไปน้ำเขาใช่
เดี๋ยวเฮากินแล้วก็สิลงไปงมป่าพี่น้อง
เด็กๆถอดจะพาออกล้มง้อป่าหัวก็เอาออก
ไปก็ เอาออกหยังใส่สุดนี่แหละไปจับป่าป่าเห็นมัน
ป่าสิเต้น เต้นขึ้นพังเบิด
มันกินมันคิดว่าเป็นยมทูตที่มาชีวิตมันก็เต้นกันฟังเบิด
มันก็ลอยนี้เลยว่ะมันก็ยะ
งมนะใส่
น้อง
เชื่อ
ก็สวยกันหยัง
มันโบกบ่
ผมกันยังไม่หยัง นักร้องปันด้วย
เจอกันอย่างคนกลางของ
ทำไปเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาในเฮาน่ะเท่ทำ นะ คือปลาตกอัพเนี่ย
พอดีแล้ว ใส่แห่ผ้าป่าเจ้าค่ะ
อายา
อืมครับจีเลย
เขาอยู่บ่แตกตื่นทั้งบ้านนี่ทำ
จีแห่ผ้าป่าแล้ว เขาเจ้าใช้แห่แต่บ้านเฮาฮอดวัด
นั่นนะ
สรุปสิแห่เมื่อใดเจ้
เห็นว่าเขาอันเขาที่เรียก
แห่วันเสาร์พี่น้องแห่ผ้าป่าถ่ายรูปร่วมกันนะเจ้าค่ะ
ผ้าป้าที่นางที่อ่า
แม่น
เว้นว่าพี่น้องเงินอัน
ตอนนี้ประมาณแสนหาแล้ว
ทำบุญของนางเนี่ย ตอนแรกอะแสนเท่าไหร่
แสนแสนแสนสาม
เมื่อไหร่ แสนสามหมื่นกว่า
แม่ตอนนี้แสนหาแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนโอนเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องโอนโอนหลังไม้นะโอนมาทีหลังเนาะ เขาเอ่อที่ทักหาบ่มีแล้วก็ขอเลขบัญชีบ่มีก็ให้ไปเขาเจ้าก็โอนมาอยู่คนละพันสองพัน
มื้อนะเฮากับพลาดคือกัน พลาดเพราะยังพลาดยังกินข้าวยังยังอยู่ผู้ไล่ก็ไล่ลืมปักสมุด หมายเลขบัญชีลาวอืมคนลาวก็มี
เนาะเพราะว่าบัญชีที่ปักนะก็เป็นบัญชีอ่าของเจพอล่าแต่เป็นบัญชีไทยกสิกรไทยแต่ที่คนส่งเข้ามาแบบสำหรับคนลาวล่ะเขาอยากส่งแต่มันส่งบ่ได้เพราะเขาบ่ได้ปักอ่าบัญชีลาวนะแต่ก็มีคนทักมาอยู่
อืมพอละ แม่ แม่ แต่ก็มีคนลาวอันโอนมาคือกันบัญชีอันพระราชนะพ่ออ่ะคนลาวเขาเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยแต่เขาเจ้าก็ร่วมทำบุญนำคือกันหลายๆอย่างเช่นสวรรณเขตก็มีหลายคนอยู่อืม
ทำงานอยู่ ฝั่งไทย มีหลายคู่หลายคนนะพี่น้องสำหรับคนที่ส่งมาแล้ว
แม่น
จะมือไลฟ์สดอ่ะสาวร้อยเป็นคนจดชื่อจดจำนวนเงินแต่ส่วนใหญ่กะคนที่เขาโอนน่ะเขาบ่ได้ ประกาศชื่อเขาเจ้าจังซี่นะ
แม่น
มันก็สิบ่ได้มีแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะ
แม่น
มันก็เข้าวัดเบิด
แม่นเขาก็มอบให้
แต่ในมือไลฟ์สดนะ เพิ่นบอกบางบางคนน่ะเพิ่นก็โอนมาทำบุญโดยตรงแบบพันหนึ่งก็คือพันหนึ่งบางคนน่ะส่งมาแต่ว่าแยกอีกต่างหากแบบว่าทำบุญพันหนึ่งนะแต่ส่วนอีกพันหนึ่งน่ะให้เด็กๆแล้วก็ค่าอาหารนู่นนี่นั่น
แม่นหลังไมค์
แต่ว่า
อืม
เอาไปทำบุญเบิดพี่น้องคล้ายๆคือแบบทำบุญร่วมกันนะเฮาก็
แม่น
สิ่งที่เขาให้มาเฮาก็ทำบุญเบิดทุกบาททุกสตางค์บ่มีการแยกว่าอันไหนคือทิปอันไหนคือเด็กอันไหนคือ
แม่น
อาหารการกินเพราะอาหารการกินนะเฮาออกกันเองอยู่แล้วมื้อนั้นบ่มีก็ออกอาหารการกิน
แม่น
สำหรับเครื่องดงเครื่องดื่มอย่างละพันหนึ่งเนาะ
แม่น ที่เพิ่นแยกมาให้เด็กๆเฮาก็ เชิญเด็กๆน่ะก็ร่วมทำบุญไปนำไปพร้อมๆกันนะ
แม่นเพราะว่าก็ทั้งสองส่วนสองฝ่ายนั่นแหละแต่ว่าสำหรับเด็กๆอีหลีล่ะก็สินอกนั้นก็ค่อยว่ากันพี่น้องส่วนที่ฝากมานำหลังนี่ก็หลายพี่น้องหลายกว่าในมือเอ่อนั่นอีกก็มีแต่ส่วนใหญ่เขาเจ้าบ่ค่อยลงชื่อเนาะก็บ่เป็นหยัง
แม่น อะไร แม่น หลังจากที่อำมาลาสรุปยอดแล้วก็ลงคลิปไปเขาเจ้าที่บ่ได้เบิ่งในหน้าไลฟ์สดเขาเจ้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็เออเขาก็โอนตามตามมาก็มียังมี
คนตามมาก็มีมื้อเช้านี่ก็บางคนก็อยากทำบุญแต่ว่ามื้อไลฟ์สดน่ะเพิ่นบ่ได้เบิ่งเนาะเพิ่นมาฮู้ทีหลังเพิ่นก็ขอเลขบัญชีนำหลังจังซี้มื้อเช้าก็ทักมาหาบ่มีก็โอนไปหาเรียบร้อยบ่มีก็ส่งสลิปเอ่อใบโอนเงินให้เจ้เพิ่นเบิ่งว่าให้เพิ่นจดชื่อไปนำจังซี้นะแบบสำหรับคนที่เขาทำบุญน่ะมีไผแหน่จังซี้นะเนาะ
แม่น ไว้ใจได้พี่น้องอย่างเช่นบัญชีพ่อเจพ่อลากก็จริงนะแต่ว่าเพิ่นฮู้เพิ่นก็ให้เบิ่งอยู่ว่ายอดเงินฉันเหลือเท่านี้นะในบัญชีและที่เหลือก็เป็นเงินบุญเบิดก็คือเงินบุญเบิดค่ะ
ของของ บ่บัญชีเจพลาเพิ่นมีสองบัญชีอยู่แล้วบัญชีอันนี้น่ะเพิ่นอ่าอันนี้เนาะ
อืม อ่า อืม
ก็เลยเพิ่นอำอำมาลาเลยว่าเงินที่จะไปมอบนี่ได้มาเนี่ยสิทำเป็นแบบผ้าป่าไปเลยคือแห่แล้วก็มีผ้าปงผ้าป่าหยังอะเอาเข้าวัดเนาะก็สิมีทีมงานต้อนรับโน่นนี่นั่น
วันเสาร์นี่แหละพี่น้องเอ้ยวันเสาร์นี่แหละจ้ะค่ะ
แล้วก็จะมีการแห่กองยงกองยาวอีกพี่น้องจ๋าที่ตามตอนต่อไป
แม่น กองเหย้านั่นสันกำลังพลาออกกันหารคนละครึ่ง
อันนี้คือหน้าที่เฮาหามาจะบ่เกี่ยวกับเงินทำบุญ
อืม หามา บ่เกี่ยว
และสิมีอีกทีมหนึ่งที่เกี่ยวกับนายบงนายบ้านน่ะเพิ่นก็สิมีอันทีมงานต้อนรับคือมีอาหารการกินแต่อันนั้นก็เป็นส่วนของเพิ่นก็บ่เกี่ยวกับตรงนี้เนาะ
แม่น แม่นจ้ะค่ะ
คือมันส่วนไปส่วนมันน่ะนะ
อืม แม่นและนางก็ได้โอกาสอันเฮ็ดเฮ็ดอันกองบุญนำอันคุณพ่อเลยเจ้าค่ะแม่นแห่ลงไปแล้วคือสิบ่ได้มีคบกันงานหยังดอกพี่น้องช่วงนี้ก็ก็ถวายเลยค่ะมื้อนั้นก็คือจบเลยจ้ะค่ะ
คุณพ่อ ก็เป็นงานแบบคล้ายๆแบบเป็นงานของเฮาเองเฉพาะในหมู่บ้านของเฮาเองอะนะมันบ่ได้จัดยิ่งใหญ่หรือว่ามีการคบงานน่ะมันบ่มีเพราะฉะนั้นมันก็จัดแบบง่ายๆอะนะก็มีการแก้แห่แต่เฮาเองเนาะแล้วก็ลงไปถวายวัดแค่นี้ก็ก็สิมีพยงพยานก็จะเป็น
แม่น
ไอ้ผมไปที่เด็ก
อัน ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้หยังนั่นแหละพี่น้อง
มันผมไม่ได้ผมไปที่เด็ก
ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นหลักฐานพยานในมอบเงินมื้อนั้นแล้วก็สิกา
ผู้ใดมาชมให้
อาจจะมีการอ่านรายส่งรายชื่อสำหรับคนที่ฝากเงินเข้ามาเนาะพี่น้อง
แม่นเจ้าค่ะ
ผมนอน
ก็มีส่วนที่ระบุชื่อแล้วก็บ่ระบุชื่อเนาะ
แม่นหรือว่าสิตกหายตกหล่นจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนะคะหรือว่า
หรือว่า
รายชื่อที่ซ้ำกันก็ก็เป็นได้เจ้าค่ะ
รออยู่ค่ะ
หรือว่าไผที่ยังบ่ทันมีรายชื่อแค่โอนเงินเข้ามาก็คันอยากมีรายส่งรายชื่อก็ทักมาได้เนาะทักมาหลังไมค์ได้
เพราะ
อันนี้เสียงกูเลย
ว่าอันพี่โอนไปแล้วแต่พี่บ่ได้แจ้งรายชื่อบ่ได้แจ้งจำนวนเงินเพราะว่าเฮาเองก็
บ่แม่
บ่ฮู้สำหรับคนที่บ่แจ้งแต่ว่าเฮาก็เห็นแต่ยอดเงินที่มันเข้ามานะ
เสียงเจ้านี่ว่าจะมา
แม่นแม่น
เงินเข้ามาเป็นแสนนี่รายชื่ออาจสิบ่ถึงแสนดอก
เล่นอันนี้
แม่
พอคน
สำหรับหลังจากหลังไม้มื้อนั้นเขาเจ้าส่งสลิปก็นะก็สิเขียนแต่ชื่อแต่ในในในชื่อบัญชีของเพิ่นเด้อเจ้าค่ะเด้อ
แม่น
และรายชื่อบัญชีของเพิ่น
สำหรับคนที่แจ้งมาทีหลังเมื่อวานกับมื้อนี้สำหรับอ่าที่ทักมาบ่มีหยังก็ตามบ่มีก็ส่งให้อำมาลาเบิ่งเบิดว่า
เหมือนของเราได้เหรอ อันนี้มันอยากไหม
แม่น
มีไผแน่แล้วก็ให้เพิ่นจดรายชื่อเข้าพี่น้อง
โดยจังซั่นแหละพี่น้องจังได๋ก็ค่อยพ้อกันวันเสาร์พี่น้องพ่ออัญญทานเพิ่นมาหามื้อหาวันให้เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะเนาะ
ติดตามตอนต่อ
สีดำนั่น
วันเสาร์แหละเจ้าค่ะ
ไปพี่น้องพี่น้องจ๋าว่าสิอ่า
สีดำก็สีแดงนี่
เงินรวมทั้งหมดจริงๆทั้งมื้อนั่นตั้งแต่ฮอด
แม่น
นั่นนี่สีดำ
มื้อนี้จนฮอดมื้อมอบเนี่ยมันสิจำนวนเพิ่มขึ้นเท่าใดก็ติดตามตอนต่อไปเพราะว่า
นั่นสีแดง
แม่น
จะมีการประกาศแล้วก็รายชื่อเนาะจำนวนเงินในอ่าในมื้อมอบมื้อนั่นเนาะแล้วก็สิมีการแห่ต่างๆเป็นทางเป็นพิธีเป็นทางการเนาะพี่น้องจ๋า
สีชมพู อืม
เนาะติดตามตอนต่อไปมาฮอดนี้บ่มีก็เก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณบัดสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่ทำบุญร่วมกันมาพี่น้องทำบุญสร้างหอระฆังบ้านเจอมรานั่นเองเนาะ
โดยเจ้าค่ะชื่อเสียงจะได้ดังมุงมุ
ไอ้จะมึง
งตึงตึงตึงเนาะพี่น้องเนาะเจ้าค่ะเนาะ
อ้าว อันนั้นมันเสียงเพลงแล้วเจไปแล้วพี่น้องอยู่ดีแมงบัดสุขุสุคนร่ำรวยร่ำรวยในปีใหม่นี่พี่น้องจ๋าไปแล้ว
โดยสบายดี
สบายดี
สบายด
เจ้าค่ะ
ี
ศาสตร์ก่อนเราเคียงคู่เคียงปลูกรับไม้ล้อมต้น